สวัสดีครับสวัสดีแฟนหงแดง Liverpool ทุกๆคนด้วยที่กดกระดิ่งตามช่องและกด subscribe เอาไว้ครับ กลับมาแล้วครับกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ is coming home ครับ หลังจากที่พักเบรกทีมชาติไป สอง สัปดาห์ครับ เราไม่ได้มีฟุตบอลลีกให้เรานั้นได้หยอกล้อได้เฮฮาได้ร่วมลุ้นร่วมสนุกกันครับ เพราะว่าฟุตบอลทีมชาตินั้นอย่างที่ใครหลายๆคนทราบดีครับ ความสนุกและความเร้าใจมันสู้บอลลีกของเกาะอังกฤษไม่ได้ครับ ก็เกมนัดนี้ครับก็จะเป็นเกมคู่ที่หงแดง Liverpool นั้นจะลงเล่น matchday ที่ สิบสอง ครับ ตอนและก็เยือนทีมอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะลงเล่นในช่วงเวลา สี่ทุ่ม จะลงเล่นในแอนฟิลด์ครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันในวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องทางของผมด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามและต่อติดให้กับช่องของผมด้วยครับสองช่องทางของผมนะตรงนี้ครับ ใน TikTok ก็คือชื่อช่องทางว่าอั้มบ้าบอลนักข่าว Liverpool เทียร์สองและใน YouTube ก็ใช้ชื่อช่องทางเดียวกับใน TikTok ว่าอั้มบ้าบอลนักข่าว Liverpool เทียร์สองครับ ว่าคุณจะเป็นแฟนหงแดง Liverpool ก็ดีหรือเป็นแฟนทีมอื่นก็ดีก็สามารถเข้ามาเสพข่าวจากช่องทางของผมได้เช่นเดียวกันครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาและแมตช์ preview แล้วก็มาอัปเดตความพร้อมครับ ผมมีบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตมาฝากครับ ก่อนนักข่าวถามว่าคุณยังมั่นใจไหมว่าคุณจะสามารถป้องกันแชมป์ได้ในซีซั่นนี้ครับ อาร์เนอร์สล็อตครับรับแล้วครับว่า Liverpool นั้นไร้แผนป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ แล้วก็เผยว่าฟลอเรนเวียสคอนเนอร์แบสลีย์ครับมีอาการปัญหาอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมครับ อาร์เนอร์สล็อตครับเฮดโค้ชของ Liverpool ครับระบุ ขณะนี้ครับเขาไม่มีความคิดเรื่องการพาหงแดง Liverpool ครับป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกครับพอเผยข่าวร้ายว่าฟลอเรนเวียสและคอนเนอร์แบสลีย์ครับจะไม่พร้อมลงสนามเกมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับ โดย Liverpool ครับแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกครับทำผลงานได้น่าผิดหวังในซีซั่นนี้ด้วยการมีเพียง สิบแปด คะแนนจาก สิบเอ็ด นัดครับ ตอนนี้ Liverpool นั้นอยู่ในอันดับที่ แปด ของตารางคะแนนและแพ้ไปถึง ห้า จาก หก นัดหลังสุดในเกมลีกครับล่าสุดก่อนเกมที่หงแดงจะเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับ มีผู้สื่อข่าวถามเรื่องการที่ทีมยังจะลุ้นป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่หรือไม่ครับ ซึ่งเจ้าตัวระบุว่าผมพูดหลายครั้งแล้วว่าณเวลานี้เราไม่ได้คิด หรือพูดถึงเรื่องนี้ครับฤดูกาลที่แล้วเราก็เป็นจ่าฝูงลีกเหมือนกันครับมันเป็นเรื่องของนัดต่อไปครับ วิธีที่ดีที่สุดในการตัดสินตารางคะแนนคือหลังจากผ่านไป สามสิบแปด นัดครับในความคิดของผมอันดับรองลงมาคือหลังจากผ่านไป สิบเก้า นัดมาดูกันว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับ ตอนนี้สิ่งเดียวที่เราคิดคือการชนะในเกมฟุตบอลครับ นอกจากนั้นแล้วครับกุนซือในวัย สี่สิบเจ็ด ปีครับยังเผยว่าข่าวร้ายครับก็คือฟลอเรนเวียสครับโชว์ฟอร์มได้เสด็จดวงครับแล้วก็เด็ดดวงมากในการเล่นทีมชาติเยอรมันครับเพิ่งจะพาชาติบ้านเกิดของเขานั้นผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของเวิลด์คัพครับในกลางปีหน้าที่เม็กซิโกสหรัฐอเมริกาและแคนาดาเป็นเจ้าภาพครับ แล้วก็คอนเนอร์แบสลีย์ครับสองแข้งหลักจะไม่สามารถลงสนามในเกมกับฟอเรสต์ได้ครับ ได้หลังได้หลังมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อครับทว่าข่าวดีก็คือจะได้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างอลิสันเบเกอร์ครับในแดนมือหนึ่งมีโอกาสคืนสนามในเกมวันพรุ่งนี้ที่ต้องเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับนี่คือข่าวอัปเดตข่าวทั้งหมดแล้วก็มีทั้งบทสัมภาษณ์ของกุนซืออย่างอาร์เรอร์สล็อตมาฝากกันด้วยครับ ก่อนเดี๋ยวผมก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหากันครับผมมีสถิติของเกมคู่นี้มาฝากกันด้วยครับ เกมวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นเกมการแข่งการคุมทีมข้างสนามนัดที่ห้าสิบของกุนซืออย่างอาร์เรอร์สล็อตครับก็ห้าสิบเกมของเขาครับเขาสามารถพาทีม ชนะได้ถึงสามสิบเอ็ดนัดจากสี่สิบเก้าเกมครับนี่คือจำนวน เกมชนะหรือว่าอัตรา rate win winner ของอาร์เรอร์สล็อตครับ แล้วก็ Liverpool ครับแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเพียงแค่ฤดูกาลเดียวก็คือในปีที่แล้วครับต้องบอกว่าปีแล้วเจอกันสองเกมครับไม่ว่าจะเป็นที่แอนฟิลด์ Liverpool แพ้ไปก่อนครับศูนย์ต่อหนึ่งแล้วก็ที่ซิตี้กราวด์ก็เสมอกันหนึ่งประตูหนึ่งนั่นคือในยุคของนูโน่เอสปิริโตครับนี่คือกุนซือคนเก่าของฟอเรสต์ครับก็สรุปง่ายๆครับตั้งแต่อาร์เนอ สล็อตนั้นมารับไม้ต่อจาก เจ เค หรือว่าเจอร์เกนคล็อปครับไม่เคยยังไม่เคยชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ครับปีที่แล้วเจอกันนัดที่สามในซีซั่นที่แล้วครับที่สนามแห่งนี้ฟอเรสต์เจ้าป่าบุกมาเก็บสามแต้มได้ในการยิงประตูชัยของมอร์แกนกิฟไว้ครับนั่นคือตัวที่ Liverpool นั้นจะต้องคอยระมัดระวังจับตาเป็นพิเศษในนัดนี้ครับ แล้วก็ นี่จะเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ยังไม่ชนะใครในการเล่นเป็นเกมเยือนครับนี่จะเป็นทีมที่สี่แล้วที่ยังไม่ชนะใครในการเล่นเป็นเกมเยือนครับก็มีทั้งนอกจากฟอเรสต์แล้วนะครับที่ยังไม่ชนะใครในการเล่นเป็นเกมเยือนครับนิวคาสเซิลแล้วก็วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ครับที่ยังไม่สามารถสะกดคำว่าชนะใครได้ในการเล่นเป็นเกมเยือนครับนี่คือสี่ทีมที่ยังไม่ชนะใครในเกมเยือนในซีซั่นนี้ครับ สถิติต่อมาครับฟอเรสต์ครับแพ้เกมเยือนพรีเมียร์ลีกไปแล้วหกเกมสุดท้ายกับแชมป์เก่าครับ แล้วก็เวลาฟอเรสต์นั้นต้องมาเยือนทีมแชมป์เก่าครับเขาแพ้ไปถึงยี่สิบสี่เกมครับและชนะได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นเองครับแมตช์สุดท้ายครับเกมสุดท้ายที่เขาชนะทีมแชมป์เก่าครับต้องย้อนกลับไปในปีหนึ่งเก้าเก้าสี่ในช่วงเดือนธันวาคมครับที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งครับ นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ฟอเรสต์นั้นชนะทีมแชมป์เก่าครับนั่นคือสองแมตช์สุดท้ายที่เคยชนะทีมแชมป์เก่าได้ครับ แล้วก็โมเมดซาร่าครับเขาจะเป็นนักเตะ คนที่ห้าครับที่ลงเล่นในสวมเสื้อของหงแดง Liverpool และลงเล่นจำนวนที่นัดที่สามร้อยครับต่อจาก เจมี่คาราเกอร์ครับ ห้าร้อยแปด นัดครับในสีเสื้อของหงแดง Liverpool ครับ คนที่สองคือสตีเวนเจอราร์ดครับ ห้าร้อยสี่ นัดครับ คนที่สามคือจอร์แดนแฮนเดอร์สันครับ สามร้อยหกสิบ นัด และก็ซามี่ฮูเปียครับ สามร้อยสิบแปด เกมในสีเสื้อของหงแดง Liverpool ครับโมฮาเหม็ดซาลาห์จะเป็นนักเตะรายที่ห้าครับที่ลงเล่นกับ Liverpool ไปแล้ว สามร้อย เกมในสีเสื้อของหงแดง Liverpool ครับ และโมฮาเหม็ดซาลาห์ครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับถ้าเขายิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้เขาจะเป็น คือจะเป็นสถิติใหม่ ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกติดในอันดับที่หนึ่งในสี่ของพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับเพราะตอนนี้ครับเขามีส่วนร่วมกับประตูไปทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบหก ประตูครับถ้าแบ่งเป็นในพรีเมียร์ลีกครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประตูกับอีก แปดสิบแปด แอสซิสต์ครับให้กับ Liverpool ครับซึ่งตรงนี้สถิติตรงนี้เขากำลังเทียบเท่ากับ อดีตสุกรโลกันครับฉายาสุกรโลกันของเวนส์ลูนี่ครับอดีตเด็กเก่าตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ อีกหนึ่งสถิติครับไรอันกราเฟนแบร์กครับตอนนี้ครับเขา รอลงเล่นเกมนัดที่หนึ่งร้อยของเจ้าตัวกับหงแดง Liverpool ก็ถ้าหากว่าเกมวันพรุ่งนี้นั้นได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงครับเขาก็ยิงสถิติตรงนี้ครับลงเล่นในสีเสื้อของหงแดง Liverpool จำนวนหนึ่งร้อยนัดรวมทุกรายการครับ อีกหนึ่งสถิติครับถึงแม้ว่าย้ายมาแล้วยังไม่เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่ครับแต่อะไรของอเล็กซิส อิซักครับเขามักจะยิงชอบยิงฟอเรสครับเขายิงฟอเรสในตอนที่อยู่กับนิวคาสเซิลไปแล้วหกประตูครับแล้วก็จัดไปอีกสองแอสซิสต์ครับซึ่งเขายิงฟอเรสกับสเปอร์นั้นจำนวนเท่ากันที่หกประตูเท่ากันครับต้องบอกว่า เป็นนักเตะที่ชอบยิงฟอเรสและก็นิวคาสเซิลในรายของอเล็กซิส อิซักครับ แล้วก็ฟอเรสเนี่ย มักจะแพ้ให้กับ Liverpool ครับ สิบสอง เกมเวลาเจอ Liverpool นั้นมักจะแพ้กับ Liverpool สิบสอง เกมครับนั่นยังไม่ใช่เป็นทีมที่เขาแพ้มากที่สุดครับทีมที่เขาแพ้มากที่สุดในเวลาเจอกันก็คือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแพ้ไปสิบสี่เกมครับแล้วก็รองมาคือไอปูใหญ่อาร์เซนอลก็แพ้ไปทั้งหมดสิบสามเกมด้วยกันครับส่วนในของหงแดง Liverpool นั้นพวกเขาแพ้มากที่สุดในอันดับที่สามครับก็คือจำนวนสิบสองนัดด้วยกันครับ และนี่ก็ฟอเรสต์ครับทำประตูมากมายในพรีเมียร์ลีกสามเกมครับภายใต้การแข่งขัน ก็คือภายใต้การคุมทีมของชอนไดครับลงเล่นห้าเกมยิงประตูได้สามนัดติดต่อกันครับก็ตอนนี้เขาทำทำสถิติเท่ากับกุนซือคนเก่าของเขาอย่างนูโน่เอสเปซันโตที่ทำไว้สี่เกมก็ยิงประตูได้ติดต่อกันสี่นัดครับแล้วก็อังเก้โค้ชปาเดกูที่ทำไว้หนึ่ง หนึ่งลูกต่อหนึ่งเกมครับ นี่คือสถิติที่ผมหยิบยกมาฝากครับสถิติของลิเวอร์พูลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเดี๋ยวเราไปดูคาดการณ์ line up การขอบคุณเว็บไซต์อย่าง WhoScored ที่เอื้อเฟื้อ line up มาฝากด้วยแล้วกันในเกม ในเกมวันพรุ่งนี้ครับเอื้อเฟื้อมาให้เดี๋ยวเราไปดูว่าลิเวอร์พูลนั้นแบ็คขวาแบสลีย์มีปัญหาการบาดเจ็บแบ็คขวาจะใช้ใครครับ โจโกเมสหรือจะเป็นโดมินิกโซวอสไลน์ก็ต้องรอดูครับว่าวันพรุ่งนี้แล้วจะใช้ใครครับในรายของ กุนซืออย่างอาร์เลอร์ซอสจะใช้ใครครับเป็น แบ็คขวาวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าปัญหาการบาดเจ็บของลิเวอร์พูลนั้นมันมีข่าวดีก็คือได้ในรายของอลิสซงเบเกอร์กลับมาครับก็หายไปเจ็ดเกมครับในรายของอลิสซงเบเกอร์ครับก็หายไปก็เป็นหน้าที่ของจอร์จี้มาบาดัสวิลลี่ครับพอเราเห็นอลิสซงเบเกอร์กลับมาครับอยู่ในตำแหน่งมาสำรองหรือว่าอาจจะเป็นตัวจริงในเกมวันพรุ่งนี้ก็อาจจะทำให้พวกเรานั้นอุ่นใจได้เปราะหนึ่งครับก็ลิเวอร์พูลนั้นมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนักเตะบาดเจ็บมีสเตฟานไบเซติกครับจิโอวานี่เรโอนี่ครับเจเรมี่ฟิมปงครับแล้วก็มี แล้วก็ต้องรอเช็คความฟิตในในวินาทีท้ายของอลิสซงเบเกอร์ครับก็วูสกอร์นั้นคาดการณ์ว่า สี่ สอง หนึ่ง ของอาร์เนอร์สล็อตครับผู้รักษาประตูจะเป็นจอร์จี้มาบาดัสวิลลี่ครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าผู้รักษาประตูในตำแหน่งใดด่านด่านสุดท้ายครับผมก็ยังเชื่อว่าต้องเป็นอลิสซงเบเกอร์ครับเพราะว่าตามข่าวมาอลิสซงเบเกอร์นั้นกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วครับส่วนในรายแผงเกมรับสี่คนครับคู่เซนเตอร์เป็นเวอร์จิลฟันไดครับจับคู่เล่นกับอิบรามาโกนาเต้ครับก็ฟันไดนั้นได้ออกมา เปยแล้วครับว่าอาจจะคิดเขาคิดถึงการอำลาทีมชาติเนเธอร์แลนด์แล้วครับหลังจากจบฟุตบอลโลกกลางปีหน้าเพราะว่าตอนนี้เวอร์จิลฟัน